ว่าเขามาเยอะแล้วขอชมบ้างจริงๆก็ไม่เรียกว่าคำชมหรอกเรียกว่ารักษาบรรทัดฐานไว้แต่อันนี้มันตลกมันย้อนแย้งกันก็คือว่าตอนถือหุ้นเนี่ย
อ่ะ อืม อืม
บังคับตามตัวบทชัดเจน
ครับ
แต่ตอนตีความว่าเป็นสื่อไม่เป็นสื่อเนี่ยไปตีความเรื่องเจตนารมณ์ซึ่งดี
อืม
นะครับคือตอนบอกว่า ITV เนี่ยไม่เป็นสื่อด้วยหนึ่งหลักฐานก็คือคำให้การของประธานกรรมการบริษัทคุณคิม
ครับประธานคิม
ใช่ไหมครับชี้แจงว่าโอเคไม่ได้ทำสื่อแล้ว
อ่า ใช่
2ก็คือไปดูเรื่องของวัตถุประสงค์ว่าโอเคในใบแจ้งเรื่องรายได้งบการเงินเนี่ย
อืม
มีเรื่องสื่อไหมก็ไม่มีรายได้ในส่วนนี้
อ่า อืม
นะครับซึ่งก็โอเคอันนี้ก็เป็นบรรทัดฐานเดียวกับตอนตัดสินคดีของคุณภาดาวรกานนท์ที่บอกว่าโอเคแม้ว่าจะมีการจดทะเบียนวัตถุประสงค์เป็นการทำสื่อก็จริงแต่ไม่ได้มีรายได้จากการทำสื่อแล้ว
อ่า ถูก
ก็ถือว่าไม่เป็นสื่อนะครับอันนี้ก็ถือว่ายังรักษาบรรทัดฐานเดิมไว้ซึ่งเป็นบรรทัดฐานที่ดี
อ่า อ่า
ในความรู้สึกผมวันนี้ตอนที่ติดตามอ่ะผมแค่มีความรู้สึกว่าตอนทีแรกก็จะแบบพูดเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นไปตามหลักการที่มันในทางกฎหมายด้วยหรือว่าในหลักการที่มันถูกต้องอ่ะทีแรกผมจะแบบเราจะใช้คำว่าชื่นชมดีไหมแต่พออีกมุมนึงก็แค่มีความรู้สึกว่าอันนี้ก็จะพูดว่าชื่นชมมันก็อาจจะลำบาก
อืม
อืมอืม
ด้วยความที่เขาไม่ได้มีความยึดโยงกับประชาชน
อืม
อ่า
เขามีที่มาที่ไปที่ไม่ได้ยึดโยงกับเราอ่ะ
อืมอืม
อืม
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเงินแล้วก็ภาษีงบประมาณอะไรต่างๆที่เขาได้ไปมันก็คือมาจากเงินภาษีประชาชนก็เลยติดขัดกับอีกคำหนึ่งก็คือว่าตอนที่แรกจะบอกว่าหรือว่าเสมอตัววะ
อืม เสมอตัว
แต่ผมอะมีความรู้สึกแบบนี้ว่าถ้าประเทศเรามันอยู่ในภาวะปกติอะ
เต็มที่ก็อย่างนั้นแหละ
ครับ
แล้วประเทศเรามันมีความเป็นประชาธิปไตยจริงๆอะเราไม่ต้องชม
ใช
ก็ถูกอีก
่ ก็แหง
สิ่งใดที่เกิดขึ้นก็เป็นสิ่งนั้นเพราะมาตรฐานนี้
<laughs> อืม ครับ
ก็ไม่แปลกเพราะประเทศไทยตอนนี้ผิดปกติ
ผมชอบ status ของอาจารย์สมศักดิ์ที่สุดแหละคือมันชัดเจน
<laughs>
ตรงประเด็น
อืม
เลยนะฮะคือขออนุญาตพูดคำหยาบคือแกโพสต์ว่าเสียเวลาชิบหาย
อืม อืม
อันนี้จากอาจารย์สมศักดิ์นะ
อืม
คือแม่งจริงอ่ะ